ทุกคนพามาเที่ยวสวนพฤกษศาสตร์ระยองนะคะ ดูซิว่าข้างในจะมีอะไรบ้าง ตามมาเลยค่ะ โอเค บรรยากาศร่มรื่นมากเลยค่ะ มีลานกางเต็นท์ด้วยนะ
ใช่มีลุงคนนั้นก็บอกลุงคนที่ ไป
ตอนนี้นะคะเราจะไปที่จอดรถกันนะคะ คุณแม่เลยเนาะโอเค thank you ค่ะ เรามาถึงสวนพฤกษศาสตร์ระยองแล้วนะคะเดี๋ยวจะพาทุกคนมาพายเรือเล่นนะคะ ชมทัศนียภาพธรรมชาติ ว่ามีอะไรบ้าง นี่ทุกคน พาทุกคนมา ที่นี่แล้วนะคะ ไปดูว่าเราจะไป ยังไงต่อ ติดต่อเจ้าหน้าที่กันนะคะ ก่อนลงเรือนะคะ ต้องไปใส่ชูชีพก่อนนะคะ อันนี้คือเรือ ที่เราจะ พายไป มาหาเจ้าหน้าที่ตรงนี้ นี่จุดรับชูชีพ จะเดินก็ได้นะคะคายักค่ะ
ไปยื่นตั๋วลงเรือนะ คนเดียวนะ เพราะว่า
มา
พุทธมณฑปของ ป่าเสม็ดโบราณ
ไปเลย นี่ค่ะ ข้อควรระวัง ใช่ค่ะ เมื่อกี้ที่เขาเดิน ใส่ชูชีพให้เรียบร้อยนะคะ เรือ พี่ขึ้นทางนี้ ไม่เป็นไร นั่งดีๆ โอเค จ้า ไปทุกคน ไปทางนี้เขียวๆนี่นะคะ โอเค ไปเลย พี่ฝั่งนี้ ถ้าจะให้มันหัวไปทางนี้ต้องพายฝั่งนี้ อันนี้คือจุดเริ่มต้นนะคะ ถ้าใครจะมานั่งเรือก็มีนะคะ หรือจะพายคายักก็มีด้วยนะคะ มาติดต่อเจ้าหน้าที่ ข้างหน้าเราก็จะเป็น บึงบัวนะคะ เอ ยู โอเค จ้าเอ
คนพายอยู่ข้างหลัง มีหน้ากาก
ตอนนี้เราจะไปตามธงเขียวอะนะคะ เย้ ปั๊บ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  โอ้ hello hello ตอนนี้เราจะไปทางเส้นเขียวกันนะคะทุกคน ลาลาลา ลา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  ลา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  ถ่ายเป็นภาพเดียวได้สวยอันนี้หนูขอถ่ายนะถ่ายเป็นเรืออาจจะโค้งไปข้างในไม่ได้สนใจ
อืม
นี่ทุกคน เรือสวยมากเลยค่ะ มาช่วงเช้านี้ก็ดอกบัวกำลังบาน เรือเราก็จะไหลไปเรื่อยๆนะคะ โอเค โอ้ยสวยมากเลยอ่ะ มันมีกล้วย บัวกำลังบาน สวยจริงป้า สวยจริงป้าอยู่ที่เส้นทางสีเขียวนะคะ ไป ตามเขาไป เรือมันลง หัวชัดๆ ใต้น้ำก็มี
อือฮึ
ตรงนี้ข้างหน้าเราคือสะพานรักเสม็ดนะคะ สะพานรักเสม็ดนะจ๊ะ ระวังศีรษะนะคะ ก้มนะคุณ นอนลงเลย
ระวังเสา
อืม
ต้องนอนลง
ครับติดเรือครับ หนักอ้วนก็หนัก หนักหัวก็หนัก
ไม่ใช่ ไอ้ตามสากกระเบือยันเรือล่มเลยขับรถก็ขับไปเลยก็ขับ <laughs>
พี่ดอกนี้ก็สวยนะแต่เพิ่งรู้ว่าเขามีดอกด้วย อันเนี้ยดอกเนี้ย
เอาเหรอ
อ่ะนี่ไงสวยๆทั้งนั้นอ่ะ แป๊บนึง ไอ้
<laughs>
มีเยอะผ่านต้นไม้ได้ไหมคะเราจะเข้าป่าบัวอยู่
นี่
ต้องก็เข้าวะดีกว่าไปชนต้นไม้วะ
<laughs>
ขอบคุณนะคะ อันนี้บัวพันธุ์อะไร บัว
ไม่รู้อะต้องไปศึกษา
ไม่ใช่บัวหลวง
บัวสีม่วงแต่ไม่รู้บัวอะไร มีปังปอด้วย โอ้ระยะทางไม่ใช่เล่นๆนะเนี่ย คนขับเหนื่อยที่เลยคนพายเหนื่อยเลยทีเดียว ขนาดคนนั่งยังลุ้นเลยค่ะตอนนี้ เนี่ยเส้นเรือ เส้นทางเรือคายักนะคะ มีป้ายบอกนะคะทุกคน แต่ตอนนี้เริ่มจะออกนอกเส้นทาง <laughs>
มันเร็วชมนกชมไม้
เดี๋ยวเราให้คนดูคนพายนะคะ นี่คนพายสบายบายบายหน่อยคนพาย
บ๊ายบาย I love you
<laughs> I love you ธรรมชาติเหรอ นี่สีเขียวนะคะ
Natural natural
สีเขียวแบบนี้นะคะ คนข้างหน้าเป็นกำลังใจให้ค่ะ
เป็นกำลังใจ อยากให้น้อง เป็นไปได้ก็มันเลี้ยวไง
ตอนนี้กำลังใส่เกียร์ถอย <laughs> คนขับคนพายเรือกำลังเกียร์ถอยนะคะ
มันไวเกินไง <laughs> ไม่ถอย
<laughs>
ไม่เข้าใจ พอมันไวเกินก็ตีโค้งไม่ทันเลย
อืม <chuckles>
ถ้ามันไปแบบเบาๆมันก็ตีโค้งทันไงมันก็เหมือน
มันแบบว่าเหมือนแบบว่า
ออกนอกเลน
มาลุ้นกันนะว่าเราจะ <chuckles>
ออกนอกเลน
ออกนอกเลนแล้วเจอต้นไม้
ป่าสิ
จะมีป้ายบอกทางไปเรื่อยๆนะทุกคน เราก็ไปตามเส้นทางนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีผ้าสีเขียวผูกก็
กว่าจะครบรอบนี้ก็ คนไทยก็ เหมือนออกกำลังกายประมาณ
ใช้เวลาพอสมควร เมื่อกี้เราลงกันกี่โมงนะจำไม่ได้ดูเวลานะคะ
ไม่ได้ดูเลย เดี๋ยวไปดูตอนที่ไอ้ถ่ายคลิปแรก
จะมีผ้าผูกไว้เป็นเรื่อยๆอย่างนี้นะคะ ไม่หลงนะทุกคน
ต้องฟังเจ้าหน้าที่แนะนำด้วยนะ
ฟังเจ้าหน้าที่เขาแนะนำ
ที่เขาจะแนะนำบอกเรา
ค่าเรือคายักเท่าไหร่นะ100 บาท
ฮะ
100 บาท
100 บาทแต่ว่าพอดีเราลงทะเบียน
ลงทะเบียนของ
ททท
ทททใช่ไหม
ใช่ค่ะการท่องเที่ยว
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะ ว่า
มันเลยไม่เสีย
เรา มา สนับสนุนร้านค้าในจังหวัดของเขานะคะ
ในจังหวัดระยอง หรือว่าที่พักก็ได้การบริการแต่ต้องมีชื่อนะต้องมีชื่อร้านนะ
มีชื่อนี่หมายถึงชื่อที่พักชื่อร้านนะคะ ไม่ใช่ชื่อบุคคลนะทุกคน
ชื่อร้านชื่อที่พักไม่ใช่ชื่อบุคคล
แล้วเราก็มาใช้สิทธิ์ได้เลย มันดีงามมากเลยทุกคน เราเลยได้นั่งเรือฟรีนะคะคุณทุกคนวันนี้
แต่ว่าเราต้องพายเองนะครับผม
ชมไปเลย ไม่มีคนพายให้นะคะ
ครับไม่เป็นไรข้างหน้ามี เห็นว่าดอกเล็กๆอ่ะอยู่ใต้บัว เมื่อกี้มันสีเหลืองสีเหลืองสีขาวก็มี
ใช่มีเหลืองขาวเหลืองขาวผสมกัน แสงธรรมชาตินะทุกคน
น่าจะเป็นชั่วโมงอยู่นะ
ใช่ คิดว่านั้นอะ เรียกว่า ออกกำลังกายแบบคุ้มค่ามาก ซ้าย
อันนี้คือเป็นจุดถ่ายภาพค่ะซ้ายค่ะ
จุดถ่ายภาพ
แล้วก็ออกมานะแล้วเขาก็ออกมาทางเดิมแล้วก็ไป
อ๋อ โอเค
ตอนนี้เราจะไปภูป่าโบราณนะคะ
คือเนี่ย
photo spot ถ่ายรูปนะครับ เวลานั้นเดี๋ยวเขาหันหลังให้คุณเอ้ยเขาให้คุณหันหลังมาถ่ายเขาก็ได้ แค่หันกล้องนะไม่ใช่หันตัวนะเพราะว่าที่รักจะดุกดิก
ได้ไม่ได้หรอก
ฮะ
ถ้าดุกดิกมันจะไอ้นี่
เขาไม่ให้คุณดุกดิกไงเขาสงสารคุณคุณเป็นคนกลัว เนี่ยค่ะไม่ต้องเข้าไปลึกหรอกแต่ว่า
เนี่ย จุดถ่ายภาพนะทุกคน
แล้วก็พายออกมาเหมือนเขาอะ สวยนะ ถ้าเขาไอ้นี่คุณถ่ายไปเลยนะเขาปล่อยเรือแล้วนะเพราะว่าเขาจะถ่ายเหมือนกัน
อืม
โอเคค่ะ
ไป นี่จุดถ่ายรูปนะคะ เดี๋ยวเราก็จะกลับไปทางเส้นทางเดิมนะคะ ก็จะวนกลับนะคะทุกคน นี่ฝีพายของเรา เก่งกล้าสามารถทุกอย่าง
โอ้เรือมาเรือมา นะคะ
เหนื่อยไหมคะ
ไม่ โอ้ยเป็นการออกกำลังกายชนิดหนึ่งนะคะการพายเรือ แล้วมันก็จะเป็นแบบ มันก็เป็นใช้ทักษะเหมือนกันบางคนเขาพายไม่เป็น ก็ต้องนั่งอยู่เฉยๆต้องนั่งอยู่เฉยๆนะเพราะว่าถ้าเขาไม่นั่งนะโคตรปวดหัวเลยค่ะสวย
เหมือนคนที่ถือกล้องนี้เป็นต้น <laughs>
ทั้งใจ
ออกกำลังกายตอนกี่โมงคะตอนนี้
10 กว่าแล้ว
โอ้ 10 โมงกว่านะคะ
เรือที่นี่แหละมาที่มา
อืม
จะมีป้ายบอกตลอดทาง
ดีไหม สวยมาก เทือกเขานะทุกคน สวยมาก อือฮึที่นี่ที่ไหนนะคะ พูดอีกครั้งสิ
สวนพฤกษศาสตร์จังหวัดระยองค่ะ
โอเค ขอให้เจอนะคะ
ขอให้เจอนะคะ มาตั้งแต่เช้า
เออพับพึบพับพึบพับโอ้เป็นเราเป็นชั่วโมงอยู่นะอยู่ตรงเนี้ย เราเป็นคนดีนะคะ ช่วยนักท่องเที่ยวต่างชาตินะคะ ช่วยแจ้งเจ้าหน้าที่นะคะ เพราะเราไม่สามารถลงไปงมให้ได้
เพราะเรางมไม่ได้นะคะเพราะเรายิ่งกว่าเขาอีก
<laughs>
ว่ายน้ำก็ไม่เป็น
พายเรือคายัก
พอแล้วคุณ
แชมป์โลก
ตอนนี้รู้สึกแบบ
เริ่ม ร้อนมากแล้วครับตอนนี้จะเที่ยงแล้วครับโอ้ โอ้ รักธรรมชาติ
รักมาก
ตอนแดด 11:43 นาทีนะทุกคน
ตอนนี้รักธรรมชาติมากค่ะ
โอ้
ธรรมชาติ
tk รักธรรมชาติมากเลยทุกคน
feel แบบ feel เหมือนโดนเตารีด
หน้ามาประมา
จริง สวยไหมคะ
จะมาก โอ้แดดก็ร้อนมาก อย่าหาทำเหมือนเรานะทุกคน มาพายเรือตอนจะเที่ยงเนี่ย
เราพายตอนเช้า
เรามากันประมาณ ยังไม่ถึง 10 โมงเช้านะทุกคน แต่ว่าด้วยความที่พอดีเราเจอนักท่องเที่ยวเขาทำโดรนตกก็เลย
อยู่เป็นเพื่อน
อยู่เป็นเพื่อนช่วยประสานงานกับเจ้าหน้าที่
ดำน้ำให้นะ
นะคะ ทุกคนมันก็เลย ระยะเวลารอก็พอสมควรก็เลยทำให้แบบ นี่แหละ เห็นไหม ผจญภัยท่ามกลางสายน้ำและแสงแดดอันแผดเผา <laughs> โอเค
แผดเผา
จะพายกลับไปหาเขาเหมือนเดิม ทุกคนเห็นอะไรไหมหนุนนู้นจุดหมายปลายทางเราอยู่นู้น
แค่เขียวๆเหรอ
นู่นที่ ใช่แพเขียวๆถูก
คงอยู่ที่เวลานี่แหละ
ใกล้แล้วทุกคนใกล้แล้ว อ๋อเราต้องไปขวาเพราะว่าเราใช้ของ อะไรอะ ของไอ้เนี่ยของศูนย์เขามันมีของชาวบ้านด้วยมั้ง
เจ้า นักอยู่ทีเดียว ใช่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 แล้ว
ถึงจุดมุ่งหมาย ถึงจุดจอดแล้วทุกคน
ร้อนมากเลยค่ะแป๊บนึงนะคะสบายชูชีพแล้ว
กลับมาแล้วทุกคน ดูเสื้อซะก่อน
ไว้ตรงนี้นะคะ เร็วๆ เตรียมค่อยจ่าย